อ่านี่นะครับ วิธีทำความสะอาดนะครับ พวกคราบไคลนะครับ ของ fret ของ fretboard กีตาร์นะครับเนี่ยนะครับ เวลากีตาร์ที่ผ่านการเล่นมานานจะมีคราบไคลนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีพวกคราบไคลดำๆเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ แล้วเป็นคราบฝังแน่นด้วยนะครับ เราใช้จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดกีตาร์หรืออะไรเนี่ยมันก็ออกระดับหนึ่งนะครับ แต่จะไม่ออกมากนะครับ และอย่างหนึ่งมันจะไม่เปิดถึงเนื้อไม้นะครับ เพราะมันไม่กัดนะครับ น้ำยาพวกนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดกีตาร์ทั่วไปหรืออะไรเงี้ยจะเป็น เช็ดเบื้องต้นพวกฝุ่นแล้วก็ให้มันเงาอะไรเงี้ยครับแต่เคสอย่างเงี้ยก็ไม่ยากครับ นี่เลยครับ Stay Clean นะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ ใช้ Stay Clean นะครับ ทาลงไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวเหม็นมือนะครับ ก็ใช้แปรงสีฟันนะครับ แปรงสีฟันนะครับเนี่ยทาลงไปเลยนะครับ ทาลงไปเลย นะครับผม ทาลงไปง่ายๆครับอย่างนี้เลย นี่ครับ ยิ่งยิ่งยิ่งทาไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าทาเยอะแล้วจะยิ่งดีนะครับ เนี่ยก็ทาไปทั่วคอเลยวันนี้ผมทาไปบ้างแล้วเน้นตรงซอกๆนะครับ ก็เหมือนทำความสะอาดนั่นแหละครับ อ่าน้ำยานี้คือไม่ต้องกลัวว่าจะทำร้าย fretboard กีตาร์นะครับ ทาลงไปเลยนะครับ แล้วจะไม่ต้องออกแรงนะครับ ไม่ต้องแปรงนะครับ ไม่ต้องถูอย่างนี้นะครับ ผมแค่แค่ทำแค่วางลงไปนะครับ ยังไม่ต้องออกแรงขัดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราใช้ผ้าเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วิหรือ หนึ่ง นาทีก็ยิ่งดีนะครับ แต่อย่าให้มันแห้งนะครับผม โอเค อ่านะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับผม เราจะใช้ผ้าที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นผ้าขนหนูแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปใช้ผ้าชามัวนะครับ แบบแบบนี้ หรือว่าผ้านุ่มๆ หรือผ้าลื่นๆ อ่า ที่เอาไว้ขัดเงาไม่ต้องนะครับ ใช้ผ้าแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกลัวจะเป็นรอยนะครับ ยังไงมันไม่เห็นนะครับ เนี่ยผ้าที่เป็นผืนตรงนี้นะครับ ผมมันจะดีมากนะครับ แล้วเราก็เช็ดเบาๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงเลยครับผม เนี่ย เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ เช็ดเบาๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยนะครับผม เทคนิคเทคนิคนี้หลายคนอาจจะรู้นะครับ แล้วก็มีหลายคนที่ไม่รู้นะครับ อ่า ง่ายๆนะครับ เนี่ยผมไม่ต้องออกแรงเลย บางคนต้องมานั่งถูกันแบบ โอ้ถูแบบนี้ไม่ไม่จำเป็นนะครับ เหนื่อยนะครับ อันนี้ผมทำ <coughs> ผมจะทำให้กับกีตาร์ที่ของที่ผมขายทุกตัวนะครับ หรือลูกที่ลูกค้าส่งมาก็จะทำแบบนี้หมดนะครับ ก็เราจะเช็ดเนี่ยครับ ดูครับ เห็นไหมครับ โห ดำ ดำปีเลยนะฮะ ก็จะทำให้กีตาร์ทุกตัวที่ออกจากร้านผมนะครับ ที่รีวิวใน YouTube ทุกตัวนะครับ ก็จะใช้แบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ แทบจะไม่ต้องออกแรงเลยว่ะ อันนั้น อ่า แนะนำนะครับ ให้ใช้ผ้าแบบนี้นะครับ ใช้ผ้าที่เป็นขนหนูนะครับ ขนหนูเล็กๆนะครับ ซื้อร้านสะดวกทุกอย่าง ยี่สิบ ก็มีนะครับ ขนหนูผืนเล็กๆมาเอามาตัดก็ได้นะครับ อ่า มันจะไม่เหมือนกับผ้าชาโมหรือผ้าขัดเงานะครับ มันจะ มันจะเนี่ยครับ ดูโห จะอ้วกนะครับผม หรือเจ้าของกีตาร์ตัวนี้คือไม่ ไม่อะไรเลยครับ ไม่เก็บ ไม่ ไม่เช็ดนะฮะ ก็คือขายมาตามสภาพเนาะ ร้านผมก็รับซื้อนะครับ รับซื้อมาแล้วก็ทำให้มันสะอาดก่อน ที่จะ เขาเรียกว่า ก่อนที่จะขายลูกค้าคนต่อไปนะครับ อ่า นี่นะครับ ไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ ไอ้ตรงไหนมันยัง ไอ้ตรงไหนมันยังมีคราบดำอยู่ก็ใช้ผ้าที่มันเปียกน้ำยาอยู่เนี่ย เช็ดต่อไปนะครับ ไม่ต้องออกแรงให้เมื่อยนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเช็ดสักครู่นะครับ อ่า นะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เห็นไหมครับ หลังจากที่เราเช็ดไปนะครับ ก็ผม confirm ได้ว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสะอาดเลยนะครับ แทบจะไม่มีคราบเหลือนะครับ ดูนะครับ จะเป็นไม้ fingerboard เนียนๆเลยนะครับ อันนี้ครับ ดูนะครับ เปิดไฟส่องให้เลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเรื่อง fret เนี่ย เดี๋ยวเราจะสปาอีกอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ มันจะคนละอย่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นแค่ fingerboard ก่อนนะครับ อ่า นะครับผม ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เนี่ย จะเหมือนจะเหลือแค่บางซอกเล็กใช่ไหมครับ ตามปลายนิ้วผมนะครับ เนี่ย พวกนี้มันต้อง มันต้องเป็นอาจจะละเอียดนิดนึงนะครับ ผมอาจจะต้องน้ำยาเน้นไปตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ขัด อ่า อาจจะต้องตรงนี้อาจจะต้องถูหลายรอบนิดนึงนะครับผม อ่า แต่เบื้องต้นคือตามตามที่ผมบอกเลยครับ ง่ายมากนะครับผม เขาเรียกว่าคราบที่ฝังแน่นระดับ ระดับเยอะเนี่ยมันออกหมดเลยนะครับ แต่ที่มันมีแบบโคตรของโคตรเยอะนี่คือตรงโคน fret เนี่ยมันจะเยอะนะครับผม อ่า นะครับผมเพื่อนๆถ้าใครที่ประสบปัญหาพวกนี้นะครับ นี่ครับเตคีนะครับ เอาอยู่นะครับผมทุกอย่างนะครับผม อ่าคราบฝังแน่นคราบฝังแน่นคราบกาวคราบสติกเกอร์ เราซื้อสติกเกอร์มาติด body กีตาร์นี่เตคีนเอาอยู่หมดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้สเตคีนนะครับผม ผ้าที่เป็นผ้าขนหนูนะครับผม ไม่ใช่ผ้าขัดเงานะครับ ผ้าขนหนูนะครับ อ่า เอา เอามือก็ได้ครับ มือทาลงไปแล้วก็เช็ดนะครับ ออกหมดทุกอย่างนะครับผม อ่า ออก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่บอกนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป อ่า การรีวิวการสปากีตาร์เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขั้น เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขัด fret นะครับ แบบง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องมีเครื่องมือเยอะนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ